สวัสดีค่ะ วันนี้วัลย์ สวนครัวจะพาไปชมเขาดูดน้ำใส่ข้าวโพดกันนะคะ ก่อนที่จะไปก็ดูมะม่วงต้นหน้าบ้านก่อนค่ะเนี่ยค่ะ มะม่วงโชคอนันต์ออกใหม่นะคะ ออกรอบสองแล้วค่ะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมเขาสูบน้ำใส่ข้าวโพดกันนะคะ นี่ก็เป็นพื้นที่ที่เขาไถตากดินเพื่อที่จะเอาไว้ปลูกอ้อยกันนะคะ พื้นที่กว้างมากค่ะ พาไปชมธรรมชาติด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ธรรมชาติตามไร่ค่ะ เดี๋ยวจะไปดูว่าเขาปลูกข้าวโพดไว้มากเลยนะคะ พาไปชมพร้อมกันค่ะ เขาสูบน้ำใส่ข้าวโพดนี่เขาจะเอาน้ำมาจากคลองน้ำเสียนะคะ เป็นคลองน้ำทิ้ง แล้วเขาก็จะดูดใช้เครื่องรถไถนานะคะ ดูดน้ำขึ้นมา เนี่ยค่ะ เป็นคลองส่งน้ำ ก็จะใช้หางนาคแบบนี้นะคะ ก็ใช้สายยางดูดเข้าไปในไร่ข้าวโพดค่ะ เนี่ยค่ะ ข้าวโพดเขาก็ขึ้นแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เนื้อที่ตรงนี้ประมาณ2ไร่นะคะ เนี่ยค่ะ ดูดใส่ในร่องแล้วก็จะแหวกหัวร่องแล้วก็เอาน้ำปล่อยน้ำเข้าไปในร่องนะคะ จะปล่อยไหลไปตามท่ออย่างนี้นะคะ มาชมต้นนุ่นด้วยกันนะคะเนี่ยค่ะ ต้นนุ่นมีเยอะมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นใหญ่ เขาจะปลูกไว้ชายคลองนะคะ นี่ก็จะเป็นหญ้าเนเปียนะคะ เขาปลูกไว้ให้วัวนะคะ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ